สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ เช้าเช้าครับวันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ <laughs> บ้านสวนหนองแซงครับ มา ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าเช้า ร้อนครับ แต่ว่า ก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าก็มีลมเย็นครับ เพราะว่า ลมพัดผ่านทุ่งมา ถ้าอยู่ในเมืองนี้ก็จะร้อน ค่อนข้างร้อนเลยแหละ ร้อนอบอ้าวอะครับ แต่ที่นี่ร้อนแต่ว่าก็ เย็น <laughs> ลมเย็นสบาย อันนี้ก็มาพามาดูมะม่วง มะม่วงแอปเปิลครับ ที่คราวก่อนลุงถาบอกว่า เอ่อ เป็นมะม่วง เอ่อ กำปั้น ไม่ใช่ เป็นมะม่วง แอปเปิลครับ ที่ลุงถาทำคลิปเฉลยไปแล้วแหละนะ ลูกก็ดก ดกมากเลยครับปีนี้ ลูกย้อยลงไปตรงนู้นก็มี ก็ สงกรานต์นี้น่าจะแก่ ให้เขา ให้เขาสุกก่อน แล้วค่อยเด็ด ก็มาดูรั้วหลังบ้านต้นไม้ ตามรั้วก็ ต้นโมกครับก็เหี่ยวหน่อยแหละ เพราะว่า ไม่ค่อยได้รดน้ำหลายวันถึงรดน้ำทีนึง ไม่เหมือนตอนที่ลุงถาอยู่ที่ อยู่ที่บ้าน บ้านสวนนี่เป็นประจำก็จะรดน้ำ วันเว้นวันอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ เลยไม่ค่อยได้รดน้ำเขา แต่ว่าต้นไม้ก็ค่อนข้างโตแล้วแหละ นี่คือต้นว่า เดี๋ยวก็ครึ้มครับ <laughs> โตกว่านี้อีกสักหน่อยก่อน นี่ก็พริก พอได้ พอได้เด็ดอยู่นะครับ อันนี้ก็ ลงขามาทีก็เปิดน้ำให้ทีนึง นะให้เขา ได้น้ำหน่อย วันนี้ยังไม่ได้เปิด เปิดซะหน่อย ส่วนต้นไม้ ต้นโมกรั้วฝั่งนี้ เหมือนว่า เขาจะเหี่ยวมากไปหน่อย ก็ ไม่แน่ใจ ว่าจะรอดไหมโอ้ นะ รดน้ำให้ที ก็ชุ่มชื้นอยู่ได้หลายวัน วันนี้ก็ มี มีการ ลอกคลองครับ ลอกไปสุดโน่นครับ ก็ดู ทัศนียภาพสวยงามขึ้น ถนนหนทางก็ดู สะอาด สะอาดขึ้นมากเลย แต่ว่า <laughs> ก็ยังมี ลอกลอกเฉพาะริมนี้ ลอกยาวเลยครับสุดเขต ทางโน้นคือไปทางหนองแซง นั้นคือ บ้านพอเพียง แล้วก็ห้องพระแล้วก็ กระท่อมเดียวดาย ถัดไปก็เป็นชายทุ่งแล้วครับ ปกติมันจะหญ้าจะค่อนข้างรกมากครับ อันนี้ เขามาทำให้ ก็ดู ดูดีขึ้นเยอะเลยน่าจะยังไม่เสร็จครับ ยังไม่สุด อันนี้ก็ เพื่อนบ้านลุงถา อืม เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้ทุ่งนะครับก็เลย เอ่อ จะลมเย็น อันนี้ก็ <laughs> เขาเรียกอะไร เอ่อ บอดี้การ์ด เป็นบอดี้การ์ด ข้างบ้านก็เลี้ยง เลี้ยงห่านครับ เลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เนี่ยครับฝีมือของ ที่มาทำความสะอาด ที่มาลอกคลองให้นะครับก็ เอ่อ ด้วย ความอนุเคราะห์จาก องค์การบริหารส่วนจังหวัด นะ ลุงถาก็ไม่แน่ใจว่า ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย คือโดยการประสานงานของทางเทศบาลหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าที่ผ่านมาก็ ไม่ค่อยได้ลอก คลองกันสักเท่าไหร่ ก่อนหน้านู้นครับลอก แต่ว่า เห็น ท่านที่ สมัคร สมาชิก สภาจังหวัด ที่ได้รับเลือกเข้าไปเนี่ยนะครับตอนแรกก็นโยบาย หาเสียงก็มาประกาศอยู่ว่าจะให้ มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ให้ชาวนาได้ทำนาได้ สูบน้ำก็ใช้ โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นนโยบายที่ดี ลุงถาก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผลงานของท่าน ใช่ไหม <laughs> ก็ต้องของใครก็ตามครับก็ขอบคุณแหละ ที่มาทำให้ ให้พวกเรา ชาวบ้าน ได้ ได้รับความสะดวก แล้วก็อยู่กันอย่างสบาย ฟื้นคืนธรรมชาติ ให้กลับมาไม่เหมือนเดิมก็ให้ใกล้เคียงแล้วกันนะครับ สวนลุงถาก็ไม่ได้ทำเลยครับ น่าจะเริ่มสักหน้าฝนนู่นแหละครับ เนี่ยฮะ สวนนี้ก็ ตาย บวบนี่ก็ยังไม่ได้รื้อครับ อันนี้อินทผลัม เอ่อ ไม่ค่อยโตครับไม่ทราบสาเหตุ เราก็ปลูกไปเรื่อย ปลูกต้นไม้ อย่างน้อยๆก็ได้ออกซิเจน มา มาช่วย นะ อย่างพวกนี้ก็ ใบเตยครับ ใบเตยลุงถาว่าจะเอามามาลงตรงแถวแถวชายคลองเนี่ยครับ อย่างน้อยๆเขาก็ ช่วยฟอกน้ำอะคราวก่อนลุงถาไปทำคลิปที่ที่แห่งหนึ่ง นะเห็น เห็นใบเตยเนี่ย ก็ปลูกอยู่กลางน้ำเลย ลอยอยู่ในแพในน้ำเลย ไม่เป็นไร ไม่ตาย งามดี ก็เลยคิดว่า เออ น่าจะ น่าจะไม่ตายหรอกครับ นะ ถ้าเอาลงปลูกแล้วก็ให้รากเขาเกาะดินไว้สักหน่อยนะ แล้วก็ พอโตขึ้นก็ให้เขาลอย อยู่บนผิวน้ำก็ได้ หรือว่าท่านผู้รู้ อื่นเห็นว่ามัน มันเป็นยังไง นะ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จะเป็นพระคุณล่ะครับ นะ ถ้าลุงถาจำไม่ผิดอะเคย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เออไปหาเพื่อน นะอยู่ชายทะเลแถว เออไม่แน่ใจว่าพระประแดงหรือว่าป้อมพระจุล นะตามชายคลองเนี่ยเขามีปลูก ใบเตยเต็มไปหมดเลยครับ เขาอยู่ในน้ำ เออไม่ให้อยู่ในน้ำครับเขา เขาปลูกบนดินแหละครับแต่ว่า น้ำก็ขึ้นมาท่วมโคลนนะ แต่ก็ไม่เป็นไร งาม แล้วช่วย ชะลอไม่ให้ ตลิ่งมันพังด้วย อันนี้ก็เป็น มะม่วง ไม่แน่ใจว่าเป็นเขียวเสวยหรือเปล่า เพราะว่าป้าเป็นคน เอามาปลูกนะปีนี้ก็ดกอยู่ครับเนี่ย ดกเยอะอยู่ ส่วนอันนี้ตอนแรกบอกว่าเป็นมะม่วงเบา แต่ว่า ผู้รู้ <laughs> ท่านก็บอกมาว่าไม่ใช่ มันคือมะม่วงกะล่อนเขาว่า ลุงถาก็ไม่รู้นี่ฮะ ร่วงเต็มเลย นึกถึงพี่ชายคนหนึ่งเลยเขาชอบ เขามาเที่ยวหาแล้วก็ แล้วก็เข้ามายืน อ่าเก็บ แล้วเอาไปยืนกินตรง ตรงซิงค์ล้างจาน <laughs> เขาล้างล้างแล้วก็กินแล้วก็ เอ่อ บ้วนเม็ดทิ้ง นึกถึงเขาแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้กินแล้วครับ ลุงถาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็คือต้นว่าเหมือนกัน เนี่ยออกดอกแล้วครับปีนี้ ปลูกก่อนต้นที่อยู่ ข้างกระท่อมเดียวดายอ่ะสักประมาณ ปีหนึ่งได้มั้ง ประมาณปีหนึ่ง แต่ต้นนี้ออกดอกแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศ ยามเช้าเช้า หลังบ้านลุงถาก็จะมีรถ ที่ชาวบ้าน ชายทุ่งตรงโน้น เขา เขาใช้เข้าออกอันนี้น่าจะเป็นรถที่มา ทำอะไรทางการเกษตร มาฉีด มาพ่นปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นรถรถของ ของชาวนาหรือของผู้ที่ทำทาง ทำการเกษตร ราชพฤกษ์ นั่นต้นต้นราชพฤกษ์ครับยังไม่กำลังแตกยอด นะยังไม่ออกดอก ปีนี้ยังไม่ออกดอกเลย นี่ก็เหมือนกัน น่าจะเป็นการ ไปพ่น พ่นปุ๋ย หรือไม่ก็ยาฆ่าแมลงครับมีเครื่องฉีดอยู่ข้างหลังโน้น แสดงว่าคนไม่ใช่คนพื้นที่ถ้าคนพื้นที่ก็ช้าๆนะเพราะมันมีฝุ่น ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่ก็ ก็จะขับเร็วหน่อย ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ ตอนเช้าๆของ ผู้ชายวัยเกษียณ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่คือวิถีชีวิตแบบ เอ่อ บ้านๆนะ แล้ว พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าอ๋อลุงถาไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้เพราะว่า เอ่อ จะลงคลิปห่างหน่อยเหตุเพราะว่าลุงถาเข้าไปอยู่ ในอยุธยาแล้วก็ไป ทำ ธุรกิจ ซะหน่อยคนแก่จะได้สมอง จะได้ใช้สมอง เยอะๆ <laughs> นะ จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ